เอาล่ะมากันที่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าวแล้ว คนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง วันนี้จะพามาติดตามเรื่องของการสานฝัน สร้างสิ่งดีๆให้กับโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ เป็นโรงเรียนในชุมชนเล็กๆนะคะ ที่ผ่านมาให้การดูแลช่วยเหลือบุตรหลานของผู้ที่มีรายได้น้อยมายาวนานค่ะ แต่สุดท้ายแล้วต้องปิดตัวลง เพราะได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจ โรงเรียนถูกปล่อยทิ้งร้างไร้ค่าเลย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นภาพทั้งผู้ใจบุญจิตอาสาประชาชนในพื้นที่มาร่วมด้วยช่วยกันในการปรับปรุงบูรณะโรงเรียนแห่งนี้และใช้ประโยชน์ การใช้ประโยชน์ที่ว่านี้ใช้ประโยชน์กันอย่างไร ต้องไปติดตามรายละเอียดพร้อมๆกันกับพี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลในช่วงคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะ
ด้วยสภาพของอาคารโรงเรียนหลังนี้ ซึ่งแต่เดิมนั้นเคยใช้เป็นสถานศึกษา คือโรงเรียนเคี่ยวมินเซเซียว หลังจากที่ทางโรงเรียนได้ปิดกิจการลงเมื่อประมาณ ห้า ปีก่อน ปัจจุบันอาคารหลังนี้ได้ปล่อยเป็นอาคารร้าง ยากแก่การใช้งาน
เป็นของมูลนิธิการกุศลช่องแค ซึ่งแต่เดิมนั้นได้ใช้เป็นสถานศึกษาก็คือโรงเรียนเคียวมินเซเซียว หลังจากที่ทางโรงเรียนได้ปิด กิจการไปเมื่อประมาณ สี่ห้า ปีก่อนนะครับ เวลานี้บัดนี้นะครับก็ ทางมูลนิธิ จะได้ได้จัดการปรับปรุงพัฒนาอาคารเรียนหลังนี้ เพื่อให้ หน่วยงานราชการต่างๆมาใช้ประโยชน์ได้นะครับ
ทั้งนี้มูลนิธิการกุศลช่องแคได้เล็งเห็นเพื่อที่จะปรับปรุงพัฒนาอาคารหลังนี้ให้เป็นสาธารณประโยชน์แก่หน่วยราชการต่างๆเข้ามาใช้ประโยชน์ได้ โดยในชั้นล่างจะให้ทางสภ.ตาคลีใช้เป็นที่พักสำหรับเจ้าหน้าที่สายตรวจ และอีกส่วนหนึ่งก็จะใช้เป็นที่ทำการของกำนันตำบลช่องแคเพื่อให้ชาวบ้านมาติดต่อขอความช่วยเหลือได้ จะได้สะดวกกับชาวบ้านและประหยัดเวลาเดินทางมาแจ้งเหตุ
ขอขอบคุณมูลนิธิช่องแคที่ปรับปรุงอาคารเรียน ให้เป็นสถานที่ราชการได้ใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม ขอขอบคุณมูลนิธิช่องแคและคณะกรรมการ
วันนี้อาคารหลังเก่าได้ถูกปรับปรุง ซ่อมแซมเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์แก่พี่น้องประชาชน ขอบคุณมูลนิธิเพื่อการกุศลช่องแค ที่ซ่อมแซมปรับปรุงอาคารหลังนี้ให้กลับมาอีกครั้ง ให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์โดยแท้จริง สะดวกในการติดต่อเข้าถึงการช่วยเหลือได้จริง และทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ หรือพอว บริษัทเนเจอร์เฮิร์บอินเตอร์เนชั่นแนลโฮลดิ้งจำกัด บริษัทธุรกิจเหล็กดี
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ